Teaching on the Run พูดสั้นๆ แค่เดินสวนกันก็เข้าใจ สวัสดีครับ episode นี้จะว่าด้วยเรื่องของ Adrenal incidentaloma นะครับ Adrenal incidentaloma คืออะไรนะครับ Adrenal incidentaloma คือการพบก้อนที่ต่อมหมวกไตจากการทำ imaging นะครับ โดยการที่เราทำ imaging นั้น โดยเราไม่ได้สงสัยว่าคนไข้จะมี adrenal disease นะครับ อย่างเช่นเราสงสัยว่าคนไข้เป็นนิ่วนะครับ แล้วเราทำไปทำ CT KUB แล้วเราพบว่าคนไข้มี adrenal mass เป็นต้นนะครับ ปัจจุบัน adrenal incidentaloma ก็พบได้บ่อยเนื่องจากเราทำ imaging กันมากขึ้นนะครับ เราจะเข้านิยามของ adrenal incidentaloma ก็ต่อเมื่อ คนไข้ต้องไม่มีอาการของ hormonal ของ adrenal gland excess นะครับ รวมถึงคนไข้ไม่ได้มี genetic syndrome ที่ relate กับ adrenal tumor นะครับ แล้วก็คนไข้เนี่ยไม่มีเรื่องของ extra adrenal malignancy อยู่ก่อน แล้วเราไปทำ imaging เพื่อทำ staging อันนี้ก็จะไม่เข้ากับนิยามของ adrenal incidentaloma นะครับ เราพบว่า adrenal incidentaloma เนี่ยพบขึ้นมากขึ้นตามอายุนะครับ โดย most common เนี่ยจะพบตอนอายุประมาณสัก 60-70 ปีนะครับ แต่ถ้าคนไข้อายุน้อยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอายุน้อยกว่า 30 ปี rare มากนะครับ ที่จะพบ adrenal incidentaloma นะครับ ถ้าเราบังเอิญเจอ adrenal mass เนี่ย ส่วนใหญ่สาเหตุเป็นจากอะไรนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเอาศึกษาในซีรีส์ไหนนะครับ ว่าเป็นซีรีส์จาก autopsy หรือซีรีส์จากการได้ชิ้นเนื้อจากการผ่าตัดนะครับ เช่นในตัวอย่างนะครับ เป็นซีรีส์ที่ได้จากการผ่าตัดนะครับ ก็พบว่า adrenal incidentaloma ในทั้งหมด 103 คนเนี่ยเป็น adrenal adenoma เนี่ย 52%นะครับ แต่ว่ามี adrenal carcinoma เนี่ยถึง 12%นะครับ ซึ่งโดยปกติมันเป็นโรคที่ rare นะครับ 1 ในล้าน แต่ว่าในนี้มันเป็นซีรีส์จาก ชิ้นเนื้อก็อาจจะได้พบได้บ่อยนะครับ เนื่องจากคนไข้ก้อนใหญ่ก็อาจจะได้รับการผ่ามากกว่า ก็จะเจอ adrenal carcinoma มากกว่านะครับ อีก 11%ก็พบว่าผลชิ้นเนื้อเป็น pheochromocytoma นะครับ เวลาเราเจอก้อนที่ต่อมหมวกไตโดยบังเอิญนะครับ ก็สิ่งที่เราจะต้อง approach นะครับ แล้วก็อยากให้ตอบทั้งหมด 4 คำถามด้วยกันนะครับ 1 คือก้อนที่เราเจอเนี้ยเป็น malignancy หรือไม่นะครับ ข้อ 2 คือก้อนที่เราเจอเนี่ยมันทำให้ผลิตฮอร์โมนเกินหรือไม่นะครับ 3 จำเป็นต้องการผ่าตัดหรือไม่ แล้วก็ 4 ถ้าไม่ผ่าตัดเนี่ยเราจะติดตามยังไงกันต่อนะครับ ซึ่งแนวทาง approach เนี่ยก็สามารถใช้กับก้อนที่พบโดยบังเอิญทาง endocrine ไม่ว่าตำแหน่งไหนก็ตามนะครับ ก็ใช้หลักการ 4 ข้อนี้ได้นะครับ อย่างแรกนะครับ adrenal incidentaloma นั้นจะเป็นมามีโอกาสเป็น malignancy หรือไม่นะครับ ที่ใช้ประเมินกันจริงๆ เราก็จะใช้ radiological characteristic จากการเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ MRI นะครับ เราพบว่าโดยมาตรฐานเราก็จะใช้ non contrast CT อะครับ ถ้าเป็น non contrast CT โอกาสเป็น malignancy จะน้อยถ้า Hounsfield unit นะครับ น้อยกว่าเท่ากับ 10 Hounsfield unit นะครับ รวมถึงก้อนน้อยกว่า 4 เซน อันนี้โอกาสเป็น malignancy จะน้อยนะครับ แต่ถ้าก้อนมากกว่า 4 เซน Hounsfield unit มากกว่า 10 อันนี้ก็จะมีโอกาสเป็น malignancy เพิ่มขึ้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ adrenal adenoma เนี่ยมีถึงประมาณ 30%ที่ Hounsfield unit มากกว่า 10 นะครับ หรือเขาเรียกว่า lipid poor adenoma นะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะแยกได้ยังไงว่าไอ้ lipid poor adenoma นั้นเป็น benign นะครับ ก็คืออาจจะต้องอาศัย imaging อื่นๆ เพิ่มเติมอย่างเช่น contrast CT นะครับ ก็โดยใช้เป็น adrenal protocol ก็จะมี delay phase แล้วก็วัดเขาเรียกว่าค่า absolute washout นะครับ ถ้า absolute washout มากกว่า 60% หรือ relative washout มากกว่า 40% อันนี้ก็น่าจะเป็น benign lesion นะครับ ถึงแม้จะ Hounsfield unit มากกว่า 10 ก็ตามนะครับ additional imaging อื่น ๆ ที่อาจจะช่วยได้ก็คือ MRI นะครับ ถ้าทำ MRI chemical shift ในกรณีที่เป็น lipid rich adenoma เราก็จะเห็นเป็น loss of signal intensity out of phase นะครับ ก็เห็นเป็นสีดำนั่นเองใน out of phase นะครับ ตารางนี้ก็เป็นตารางสรุปแยกนะครับ ระหว่าง adrenal adenoma ที่เป็น benign ครับ กับ adrenocortical carcinoma ที่เป็น malignant นะครับ แล้วก็ pheochromocytoma แล้วก็ metastasis ที่มาที่ adrenal gland นะครับ ว่ามันต่างกันยังไงนะครับ เรามาดูกันเรื่องของ adrenal adenoma ที่เป็น benign ก่อน โดยส่วนใหญ่ก็ก้อนเล็กนะครับ ไซส์น้อยกว่า 3 เซน round surface นะครับ texture smooth homogeneous นะครับ Hounsfield unit น้อยกว่าเท่ากับ 10 นะครับ อันนี้สำคัญนะครับ แล้วก็ถ้าทำ wash out เนี่ยก็ wash out rapid wash out นะครับ คือมากกว่า 50%ครับ MRI ที่ T2 เนี่ยจะเห็นเป็น iso intensity เมื่อเทียบกับตับนะครับที่ T2 แล้วก็เมื่อติดตาม imaging ไป rare มากๆนะครับที่จะขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ในส่วนของ adrenocortical carcinoma เนี่ยส่วนใหญ่ก้อนใหญ่ครับ ก้อนใหญ่เกิน 4 เซนขึ้นไป เขาบอกว่าถ้าใหญ่เกิน 4 เซนมีโอกาสเป็น adrenocortical carcinoma เนี่ยเกือบ 10%นะครับ แล้วก็ขอบไม่เรียบนะครับ heterogeneous นะครับ แล้วก็มี mixed density ส่วนใหญ่ Hounsfield unit มากกว่า 10 นะครับ ส่วนใหญ่ก็คือส่วนที่พบบ่อยๆ คือมากกว่า 25 นะครับ rapid washout เนี่ยน้อยกว่า 50%นะครับ แล้วก็อาจจะเห็น hypervascular tumor ได้นะครับ ก็เห็นเป็น hyper intensity ที่ T2 นะครับ เมื่อเทียบกับตับ เมื่อ follow up เนี่ยไซส์เนี่ยมีโอกาสใหญ่ขึ้นเกิน 2 เซนเมื่อติดตามไป 1 ปีนะครับ ในส่วนของ pheochromocytoma เนี่ยหลากหลายนะครับ แต่ส่วนใหญ่เขาบอกว่าก้อนใหญ่ครับ ใหญ่เกิน 3 เซน แต่จริงๆแล้วเจอได้ตั้งแต่ 1 เซนเลยนะครับ แล้วก็ round surface ขอบเรียบชัดเจนนะครับ Hounsfield unit เนี่ยมากกว่า 10 ที่สำคัญกาดอกจันไว้ตรงที่ hypervascular tumor นะครับ แล้วก็เป็น lipid poor ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็เป็น rapid washout น้อยกว่า 50%นะครับ แล้วก็ถ้าทำ MRI เนี่ยเป็น markedly hyperintense ที่ T2 เมื่อเทียบกับตับนะครับ อย่างที่บอกไปเนื่องจากมันเป็น hypervascular tumor ครับ ก็จะเห็นเป็น hyperintensity ที่ T2 ได้นะครับ แล้วก็มันมี hemorrhage ได้นะครับในก้อนเนื่องเวลาก้อนมันใหญ่ ๆ นะครับ แต่ถ้า follow up แล้วเนี่ยมันก็จะไม่เหมือน adrenocortical carcinoma คือโตช้านะครับ สุดท้ายนะครับคือ metastasis มาที่ต่อมหมวกไตเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะขนาดก็หลากหลายนะครับ แต่ว่าเจอเป็น bilateral lesion ได้นะครับ แล้วก็ heterogeneous นะครับ แล้วก็ Hounsfield unit มากกว่า 10 นะครับ แล้วก็ usually hypervascular ครับ เป็น lipid poor เพราะฉะนั้นเนี่ย wash out ก็จะน้อยกว่า 50%นะครับ เห็นเป็น hyper intensity ที่ T2 ได้เช่นกันนะครับลา follow up imaging ก็ vary ครับ ตั้งแต่โตช้าจนโตเร็วได้ครับ ขึ้นอยู่กับชนิดของ tumor นะครับ อันนั้นคือส่วนของการประเมิน risk ของ malignancy คือดู imaging เป็นหลักนะครับ ต่อมาเราก็ต้องดูคู่กันไปนะครับ ว่ามีโอกาสเป็น malignancy หรือไม่ อันที่ 2 คือเราต้องดูว่ามี hormonal excess หรือไม่ดูคู่ๆกันไปนะครับ ในคนไข้ทุกๆ คนนะครับ ไม่ว่าจะมี clinical หรือไม่มี clinical ก็ตาม สิ่งที่ต้องตรวจก็คือ urine meta normetanephrine นะครับ เพื่อหา pheochromocytoma นะครับ เพราะว่าตัว pheochromocytoma เองเนี่ยมันเป็น paroxysm ใช่ไหมครับ มันสามารถหลั่งเป็นช่วงๆได้ เราอาจจะไม่เห็น hypertension ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะให้เก็บ urine meta normetanephrine ทุกคนในคนไข้ adrenal incidentaloma นะครับ อีกฮอร์โมนหนึ่งที่ต้องตรวจแน่ๆ คือเรื่องของคอร์ติซอลนะครับ มันมี entity หนึ่งที่สมัยก่อนเราเรียกว่า subclinical Cushing คือต่อมหมวกไตคนไข้เนี่ยผลิตฮอร์โมนคอร์ติซอลเกินนะครับ แต่ว่าคนไข้ไม่มีอาการแสดงของ Cushing นะครับ แต่ว่าคนไข้สามารถมี complication ของคอร์ติซอลที่เกินได้ ปัจจุบันเราจะเรียก entity นี้ว่า autonomous cortisol secretion นะครับ เพราะว่าเราพบแล้วว่ามันไม่ใช่เหมือน มันไม่คนละโรคกับ Cushing syndrome นะครับ คือ rare มากที่อันนี้มันจะเปลี่ยนไปกลายเป็น overt Cushing แต่มันก็เป็นอีกภาวะหนึ่งเลยครับ ที่ adrenal gland เนี่ยหลั่งคอร์ติซอลเกินกว่าค่าปกติทำให้คนไข้มี complication จากคอร์ติซอลที่สูงได้ โดยที่ไม่มีหน้าตาของ Cushing syndrome นะครับ ดังนั้นเนี่ยในคนไข้ที่มี adrenal incidentaloma เราก็จะแนะนำให้ทำ 1 มิลลิกรัม dexamethasone suppression test ทุกรายนะครับ ก็คือกิน dexamethasone 1 มิลลิกรัมนะครับ ตอน 5 ทุ่มแล้วมาเจาะคอร์ติซอลตอน 8 โมงเช้านะครับ ว่า suppressible หรือไม่นะครับ ถ้าไม่ suppressible เนี่ยก็คือมากกว่า 1.8 เนี่ยก็อาจจะเป็น autonomous cortisol secretion ซึ่งมันจะแบ่งเป็นระดับซึ่งจะกล่าวต่อไปนะครับ ส่วนของ primary aldosteronism เนี่ยเราจะให้สกรีนหา PAC ส่วน PRA ก็ต่อเมื่อคนไข้เนี่ยต้องมี clinical ของ hypertension นะครับ ถ้าไม่มี hypertension เขาก็ไม่ได้แนะนำให้สกรีน PAC ส่วน PRA นะครับ นอกจาก hypertension แล้วและหรือเรื่องของ hypokalemia อันนี้ก็ต้องหา primary aldosteronism นะครับ สุดท้ายนะครับ ถ้า imaging สงสัยว่าคนไข้เป็น adrenocortical carcinoma เนี่ยเขาแนะนำให้ตรวจเรื่องของฮอร์โมนของ adrenal androgen ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น DHEAS หรือ testosterone นะครับว่าเกินหรือไม่นะครับ เพราะตัว ACC เนี่ยพบการหลั่ง adrenal androgen ที่ผิดปกติได้นะครับมาสรุปกันอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเราเจอ adrenal incidentaloma เราจะทำ2อย่างพร้อมกันนะครับ คือประเมินเรื่องของ malignancy กับประเมินเรื่องของ hormonal excess นะครับ malignancy เนี่ยเราก็ดูว่าเป็น benign indeterminate หรือ malignant นะครับ ถ้าเช่นก้อนใหญ่เกิน 4 เซน Hounsfield มากกว่า 10 แล้วหน้าตาไม่สวยเลยเหมือนเข้าได้กับ malignancy อันนี้ก็เป็น ACC ก็ไปประเมินฮอร์โมนอื่นๆของ ACC แล้วก็ส่งไปผ่าตัดนะครับ ในกรณีที่เป็น benign ก็คือไซส์น้อยกว่า 4 เซน Hounsfield unit น้อยกว่า 10ก็คือเป็น lipid rich adenoma อันนี้เนี่ยใน guideline แนะนำว่าจริงๆ อาจจะไม่ต้อง follow up imaging ก็ได้ เน้นย้ำนะครับ จะไม่ follow up imaging กรณีที่ ต้องครบ criteria ก็คือไซส์น้อยกว่า 4 เซน Hounsfield น้อยกว่า 10 และยังต้องเป็น homogeneous นะครับ ก็คือทั้งก้อนเนี่ยมันดู homogeneous เลยเหมือนกันเลย Hounsfield น้อยกว่า 10 อันนี้จะไม่ imaging ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้ามันไม่ homogeneous ยังไงก็ต้องระวังว่าจะกลายเป็น indeterminate นะครับ ในกรณีที่เป็น indeterminate ก็คือไม่เข้า criteria ของ benign คือไซส์มันก็อาจจะมากกว่า 4 เซน Hounsfield ก็มากกว่า 10 แล้วก็อาจจะทำได้ 3 วิธีด้วยกันก็คือ 1. ทำ additional imaging ไม่ว่าจะเป็น CT with contrast และทำ adrenal protocol นะครับ หรือทำ MRI ก็ได้นะครับทำ PET scan นะครับว่ามีโอกาสเป็น malignancy มากน้อยขนาดไหน ถ้า additional imaging บ่งชี้ว่าเป็น malignancy เราก็ส่งผ่าตัดนะครับ ถ้าไม่ใช่ malignancy เราก็ใช้ follow up เอานะครับ ในกรณีที่เราตัดสินใจแล้วเราคุยกับคนไข้คนไข้กังวลนะครับ เราก็อาจจะส่งผ่าตัดก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่ผ่าตัดไม่ทำ additional imaging เขาก็แนะนำว่าอาจจะใช้ follow up imaging คือ CT non contrast ก็ได้สัก 6-12 เดือนดูนะครับว่าไซส์มันเพิ่มขึ้นหรือเปล่านะครับ ถ้าไซส์มันไม่เพิ่มขึ้นโอกาสเป็น malignancy ก็จะน้อยนะครับ แต่ว่าถ้า follow up imaging แล้วไซส์มันเพิ่มขึ้น เช่น volume เพิ่มขึ้นมากกว่า 20%และขนาดนี้มันเพิ่มขึ้นมากกว่า 5 มิล อันนี้เราต้องสงสัยว่าคนไข้เป็น malignancy อันนี้เราก็จะควรจะส่งคนไข้ไปผ่าตัดนะครับ ในกรณีที่ hormonal excess อย่างเช่น พิสูจน์แล้วเป็น pheochromocytoma อันนี้เราก็ส่งผ่าตัดนะครับ หรือว่าพิสูจน์แล้วเป็น primary aldosteronism อันนี้เราก็ส่งผ่าตัดนะครับ ในกรณีของคอร์ติซอลนะครับ เราทำ 1 มิลลิกรัม dexamethasone suppression test ไปนะครับ อันนี้เป็น entity พิเศษนะครับ ว่าคนไข้เป็น autonomous cortisol secretion หรือเปล่านะครับ เราก็แยกแบบนี้นะครับ เราทำ 1 มิลลิกรัม dexamethasone suppression test ไป แล้วก็จะแยกคนไข้ออกเป็น 3 กลุ่มนะครับ ถ้าสมมติ morning cortisol น้อยกว่า 1.8 ไมโครกรัม per deciliter เนี่ย อันนี้ก็ suppressible นะครับ ก็ตัดไปคนไข้ไม่ได้เป็น ACS นะครับ ในกรณีที่ทำไปแล้วเนี่ยมากกว่า 5 ไมโครกรัม per deciliter นะครับ อันนี้เป็น autonomous cortisol secretion นะครับ แต่ถ้าทำไปแล้วเนี่ยอยู่ระหว่าง 1.9 ถึง 5 ไมโครกรัม per deciliter อันนี้เป็น possible autonomous cortisol secretion นะครับ ถ้าออกมาเป็น 2 ภาวะนี้นะครับ แนะนำว่าควรจะทำฮอร์โมนประเมิน axis จากคอร์ติซอลอื่นๆด้วยนะครับ คือเช่นการตรวจ ACTH ด้วย หรือการตรวจ diurnal variation ก็คือดู midnight salivary cortisol ดูนะครับ แล้วก็ urine free cortisol นะครับ ดูว่าคนไข้เนี่ยมี cortisol excess จริงหรือไม่นะครับ ถ้าเป็นจริงเนี่ยก็จะสรุปได้ว่าเออคนไข้เป็น autonomous cortisol secretion หรือคนไข้เป็น possible autonomous cortisol secretion นะครับ หลังจากนั้นก็ต้องมาดูครับว่าคนไข้เนี่ยมี comorbidity potential related to autonomous cortisol secretion หรือไม่ potential related Comorbidity autonomous cortisol secretion ก็ได้แก่มี 4 อย่างนะครับ ก็คือ DM hypertension osteoporosis และก็ obesity ครับ ถ้าคนไข้ไม่มี comorbid ที่ relate กับ autonomous cortisol secretion เลย ไม่ว่าจะเป็น possible autonomous cortisol secretion หรือ autonomous cortisol secretion เนี่ยเราก็ไม่ได้แนะนำให้ผ่าตัดนะครับ เราใช้ติดตามเอา แล้วก็ดูว่ามี comorbid เพิ่มขึ้นเมื่อไหร่ ถ้าเริ่มมี comorbid เพิ่มขึ้นค่อยมาพิจารณาทำการผ่าตัดนะครับ ในกรณีที่เป็น autonomous cortisol secretion แล้วเรามี 2 ใน 4 ของ comorbid ที่กล่าวไปเมื่อกี้ครับ ไม่ว่าจะเป็น DM hypertension osteoporosis หรือ obesity แล้วก็มีอย่างน้อยสักหนึ่ง comorbidity ที่คุมไม่ได้ด้วยการ medication นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อบ่งชี้ว่าน่าจะส่งคนไข้ที่เป็น ACS นั้นไปผ่าตัดนะครับ ก็น่าจะ reverse comorbidity นั้นให้กลับมาปกติได้นะครับ แต่ในกรณีที่เป็น possible autonomous cortisol secretion ถึงจะมี related potential autonomous cortisol secretion comorbidity แล้วเนี่ยการผ่าตัดก็บวกลบนะครับ ก็คือบางคนเนี่ยที่เป็น possible ACS เนี่ยผ่าแล้วโรคมันก็ดีขึ้นนะครับ บางคนผ่าแล้วโรคมันก็อาจจะไม่ได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นก็ต้องมา discuss กับคนไข้นะครับ ถ้าเราคุม comorbid ด้วย medication ไม่ได้จริง ๆ แล้วคนไข้เป็น possible ACS อันนี้ก็อาจจะต้องส่งผ่าตัดนะครับ แต่ถ้าเราคุม comorbidity ด้วยยาได้เนี่ย เราก็อาจจะยังไม่ผ่าตัดไปก่อนนะครับ ท้ายนะครับ ถ้าไม่เข้า criteria ในการที่ต้องส่งผ่าตัดเลยเนี่ย เราก็จะแนะนำว่าถ้าคนไข้เป็น indeterminate จาก imaging นะครับ แล้วก็จะ follow up CT นะครับ อย่างน้อย 6-12 เดือนนะครับ ในส่วนของฮอร์โมน access นะครับ ก็ไม่ได้แนะนำให้ประเมินซ้ำนะครับ ยกเว้นแต่ว่าคนไข้มี clinical เปลี่ยนแปลงนะครับ หรือกรณีที่เราประเมินที่จุดตั้งต้นแล้วคนไข้เป็น autonomous cortisol secretion อันนี้อย่างน้อยต้องประเมินปีละ 1 ครั้งนะครับ หรือว่าคนไข้ประเมินแล้วเป็น possible autonomous cortisol secretion อันนี้ก็ต้องประเมินอย่างน้อยปีละ 1 ครั้งว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับ แล้วก็มี comorbidity เพิ่มขึ้นหรือเปล่า ถ้ามี comorbidity เพิ่มขึ้น เช่น osteoporosis เพิ่มขึ้นเบาหวานคุมไม่ได้ อันนี้ก็ต้องอาจจะพิจารณาทำการส่งผ่าตัดนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ เรื่องของ adrenal incidentaloma ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ครับ ขอบคุณครับ